Top of the World วันนี้ พิเศษพบกับคุณกนกรัฐวงศ์สกุล และพี่ม้าออนภา สนทนากันอย่างสนุกสนานเกี่ยวกับทริปที่เราจะเดินทางร่วมกัน ฟังความเป็นมาของตำนานเทพกวนอูที่วัดน้ำพุหยก เรื่องราวความขลังของสุสานฝังร่างกวนอู การเตรียมตัวท่องเที่ยวทริปประวัติศาสตร์ที่คุณพลาดไม่ได้ ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้เนี่ยมีมามากกว่าเมื่อวานอีกครับ นอกจากพี่สเกิงสมทรัพย์และคุณกนกแล้วเนี่ยมีพี่ม้าออนภามาด้วยครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีท่านครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณเอ๋พี่ม้าสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ห่อหมกแล้วครับ
อ่ะสั่งสิ
ไม่
ห่อหมกแม่มา
เดินไปซื้อเลยดีกว่า
ได้
ผมผมว่าทุกคนเรา
อ่ะเรื่อง
ขยายเวลารายการนี้เป็นสองชั่วโมง เพราะว่าสี่คนนี้รวมกันเนี่ย
เพราะพี่ม้ามาไง
ผมว่าสองวันเลยก็ได้นะ
พี่ม้าจะไปทริปกับเรา
ไม่เห็นแต่งชุดกี่เพ้ามาเลย
เดี๋ยวเราจะใส่ลงเรือ
เอาเลยเลยฮะ
อ๋อ
ฉันจะใส่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลย เนี่ยเดี๋ยวจะไปไดเอทให้ผอมกว่านี้นะ
เตรียมอะไรไว้บ้างฮะ
โอ้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวต้องพูดตามตามตามความจริงก่อนนะเคยอ่านเคยอ่านสามก๊กนะคะ
ว่า นี
เค่ยอ่านแต่ว่าอ่านอยู่ประมาณห้าครั้งหกครั้งคืออ่านไปอ่านมาอ่านไปมาตัวละครจำยากมากอ่ะฉันจำตัวละคร
เป็นไงฮะ
พี่ต้องลืมเรื่องนี้ไปเลยพี่ตอนที่ผมอ่านเนี่ย
ยากมาก พี่อยากจะร้องไห้
ผมไม่ใส่ใจจำชื่อตัวละครเลย
จำใครได้บ้างเนี่ย
ขงเบ้ง
เห็นไหม
เล่าปี
อ่าตัวหลักๆตัว
ตัวหลักๆอ่ะ
โอ้อย่างนี้พี่เป็น
หลักๆ
อาที่ดีดขิมอยู่อ่ะหน้าผา
ก็คงเบ้ง
ของเบ้ง
ขงเบ้งอ่ะ
ก็
อันนี้
อันนั้นนะภาพนั้นจำแม่นนะ
คือพี่พี่อ่านไปแล้วเนี่ยพี่ต้องย้อนกลับมาดูใช่ไหมต้องย้อนกลับมาทบทวนเอ๊ะนี่มันพวกใครวะ
ไม่คือคือคือถ้าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นปกติแล้ว
จริง จริง
ใช่ไหม
พวกที่จำได้ทุกชื่อทุกตอนนะไม่ไม่ปกติ
อ๋อเหรอ
ผิดปกติ
ใช่ อันนี้คือ
เพราะว่า
average แล้วทั่วไป
พอ พอเวลามันมีอีอีทหารมาคนนู้นคนนี้มาตายห่าแล้วกูจะจำได้ไหมเนี่ยชีวิตเนี้ยแบบเยอะมาก
คือ คือคนอื่นในเรื่องเนี่ยพี่มา มันโผล่มาแป๊บเดียวแล้วมันก็ตาย จริงๆมันจะโผล่มาไม่คนที่อยู่นานๆก็จะมีพวกจูล่งจิวยี่โจโฉเล่าปี
เออ
อะไรพวกนี้นะครับก็จะอยู่นานหน่อย แต่ว่าพวกที่อื่นๆเนี่ยจะมาแป๊บเดียวแต่ชื่อคนที่จำง่ายที่สุดชื่ออะไรรู้ไหมฮะ
อ่า อืมอืม คือ
อ้วนสุดตอนผมอ่านแล้วบอกว่า
อ้วน มันดาสมัยชื่ออ้วน
ใครว่าชื่ออ้วนสุด
แต่ไม่ค่อยมีบทบาทนะอ้วนสุดอ้วนเสี้ยวใช่ไหม
อุ้ยอันนี้จำไม่ได้
อ้วนเซี่ยวมีบทบาทนะเพราะเพราะอ้วนเซี่ยวเนี่ยเขาคุมเมืองใหญ่
อ่าอ้วนเสี้ยวมีบทบาท อ่า
ก่อนที่จะเสียให้กับ
อันนี้คือก่อนจะสามก๊กนะ
ใช่
ก่อนจะสามก๊ก
อ้วนอ้วนเสี้ยวเนี่ยก่อนจะ
ฮะ
พวกเราเนี่ยเป็นพวกอ้วนเสี้ยวเดียว
สามก๊ก
แถวเนี้ย
เสี้ยวเดียว
อ้วนจะมาพุง
โอ้เฉพาะพุงอ้วนเสี้ยวเดียว
อ้วนเสี้ยวเดียว
แต่ใครที่เคยไปกับ Around the World ก็จะรู้ว่าพี่ม้าไปเนี่ยมีกิจกรรมพิเศษแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทำอะไรพี่ม้าจะทำอะไรบ้างอ่ะ
คือ ดิฉันก็เป็นคนที่พออ่านแล้วก็อยากจะเห็นเมืองต่างๆเนาะและแต่เวลาเราจะไปเนี่ยแน่นอนนะฮะถ้าไปกับ
อ่า
Around the World เนี่ยมันก็สบายแน่ๆเราก็ล่องเรือกันไปเรื่อยๆถึงไหนเราก็ลงเที่ยวที่นั่น
อ่า อ่า
แต่เวลาบางช่วงเนี่ยที่เราล่องเรือไปอ่ะอาจจะใช้เวลานานนิดนึง
อืม
เราไม่มีอะไรทำไม่เบื่อค่ะเราไม่ทำให้เบื่ออ่ะอย่างเช้าๆดิฉันว่าหลายๆคนก็ตื่นเช้านะคะ
อืม อืม
จากที่ผ่านๆมาเนี่ยตื่นเช้ามากดิฉันแทบตื่นไม่ทันก็ประมาณ ตื่นเช้าตกแล้วขึ้นไปเที่ยว
ไปถึงหนองคายเราก็ตื่นแล้ว
โอ้ครับทำไมตื่นเร็วตื่นเร็วมาก
คือนัดหกโมงเนี่ยไปก่อนหกโมง
ใช่ค่ะพอไปถึงแล้วคนแน่นเลยอุ้ยคืออะไรเนี่ยแล้วก็ได้รับความสนใจมากดังนั้นเนี่ยณทริปนี้เนี่ยเราก็จะไม่พลาดเลยนะคะกับการที่มีการยืดเส้นยืดสายแบบเบสิกกันเลยแต่ว่าสามารถที่จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยต่อสู้กับการเดินทางได้ตลอดทั้งทริปเลยเช้าๆมาเนี่ยประมาณสักหกโมงหกโมงครึ่งเนี่ยนะคะเราก็จะมียืดเส้นยืดสายด้วยการเล่นโยคะ
อ่า อ่า
นะฮะมีคนเคยเล่นกับดิฉันแล้วอ่ะก็ปฏิญาณตนว่าจะเล่นก็จะพาหาครูมาให้เล่น
ต้องปฏิญาณลูกเสือ
อ่า
ป่านนี้ ยังไม่เล่น
แล้วก็แล้วก็ได้กับทุกเพศทุกวัยใช่ไหม
ใช่ค่ะเรามาได้หมดเลยค่ะ
อ่า
นะคะคนมีอายุยิ่งดีเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยทริปในการเดินทางเนี่ยทำให้เราเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ผมแล้วจะบอกนะพี่มาที่แยงซีเนี่ย
อืม
อากาศตอนเช้าดีมาก
โอ้
แล้วข้างบนเนี่ยมันจะเป็นดาดฟ้าเหมือนสนามฟุตบอลเลย
ชอบ อ่าฮ่าฮ่า
สงสัยเนี่
เพราะ
ฮ่าฮ่า
ยพี่ม้าจองดาดฟ้าเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ทุกเช้า
ดีใช่เพราะคราวที่แล้วจองไม่ไหวมันหนาวเกินไปแล้วก็เลย
คราวนี้ก็เย็นนะพี่มะเพราะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแต่ไม่หนาวมาก
แต่ไม่ถึงขนาดไม่ถึงขนาดยุโรปมั้ง เออไม่หนาวมาก
จะไม่หนาวมากเย็นชื่นใจ
อุณหภูมิน่าจะประมาณสักสิบสี่สิบห้าองศา
โอ้โห ตอนนี้กำลังเล่นกันสบายเลย
แต่บรรยากาศสองข้างจะเป็นใบไม้สีส้ม
อืม
และเห็นบอ
สีแดง
สวยมาก
กว่าจะมีกี่พงกี่เพ้า
อ่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเช้าเช้าแบบไปรับประทานอาหารหลังจากโยคะรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็อาจจะมีเอ่อกิจกรรมนู่นนี่บ้างถ้าเรายังไม่ทันลงเรือนะคะก็คงเดี๋ยวจะมีอะไรก็นั่นแต่ของดิฉันเนี่ยก็จะมีอีกอีกอีกสองกิจกรรมนะคะถ้าสมมุติว่าวันไหนว่างๆก็มาเรียนแต่งหน้าด้วยกันได้ดิฉันก็จะมีแบบว่า
อืม อ๋อ เออใช่
สาธิตการแต่งหน้านะคะ
มาคุณกนกเราไปเรียนกันเราไปเรียนแต่งหน้ากัน
แต่งเป็นงิ้ว
ใช่ แต่งเป็นงิ้วเนี่ย ดิฉันขอบอกนะคะที่แล้วเนี่ยแต่งเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีปาร์ตี้นะในการประกวดนะตอนนั้นเรามีประกวดนางสงกรานต์ใช่ไหมเรียนเสร็จนางแต่งหน้ากันได้เลย
สุดยอดนะ
คราวนี้เนี่ยไหนๆเราก็ไปอยู่ที่เมืองจีนแล้วใช่ไหมฮะดิฉันก็คิดไอเดียเลยว่าเราก็จะมีการประกวดนะฮะทั้งหญิงและชายผู้หญิงเนี่ยเราก็จะให้ใส่ เออเป็นมิสกี่เผา
มิสกี่เผา
มิสกี่เผาอืม
ผู้ชายอ่ะ
ผู้ชาย เอ่ออะไรนะ
เจียงไฮ้เหรอ
เซี่ยงไฮ้ไอ้
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เหรอ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เหรอ
อื
ซีเหวินเฉียงเหรอติงลี่อย่างเงี้ยเหรอ
ม อ่าจิงลี่มันเข้ากัน
ต้องมีหนวด
ฉี
ดี
ไหม
เศร้าเฉียนไม่ใช่เหรอฮะ
เออใช่เออใช่เออฉีเศร้าเจ้า
ฉีเศร้า
ติงลี่ติงลี่
ซีเหวินเฉียง
เฉียน
ติงลี่ติงลี่
ติงลี่
รู้จักแต่ชี้เฉียวหัว
อันนี้มัน
เฉียวหัว
ก็ฉีเศร้าเฉียนคู่กับติงลี่ไง
ใช
ไม่ใช่โจเหวิ่นฟ้าโจเหวินฟ้า
ก็เหรอ
โจวนฟ้า
เออใช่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 โจนฟ้า
โจเหวินฟ้าเล่นเป็นสี่เหวินเฉียง
ขอบอกเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่เออผมสับสนเอง
เรื่องนี้ดูติดเลยฮะ
ผมไม่ทันผมไม่ทันผมไม่ทัน
ถ้า
เกิดไม่ทัน
ถ้าผมทันพี่ต้องทัน
ถ้าคุณพี่ทะเกิงทันการอ่านสามก๊กเนี่ย มันยิ่งเก่ากว่าอีฉีเฉียวหูเอ้ยไม่ใช่ฉีเหวินเจียง
ทันหมด
ค่ะก็จะมีปาร์ตี้อย่างนี้
ก็พูดง่ายว่า ผู้ชายก็คือ ประกวดชุดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อ่าผู้หญิงก็เป็นชุดกี่เพ้า
ชุดกี่เพ้าซึ่งมันอยู่ในยุคเดียวกัน
อ๋อใช่
ใช่มันอยู่ในยุคเดียวกันเลย
ใช่ใช่
เราไม่ต้องย้อนไกลไปจนถึงสามก๊กนะที่ว่าแบบโอ้โหชุดมันแบบอย่างนั้นนะ
จริงๆเซี่ยงไฮ้เนี่ยเซี่ยงไฮ้กวางเจาแถวเนี่ยเป็นของซุนกวนนะ
อืม
อ่าใช่ใช่
ถ้าเทียบกับ
อืมอืม
ใช่ใช่
ยุคนั้นนะ
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
เออตะวันตะวันออกเฉียงใต้อ่ะ
พวกเมืองท่าทั้งหลายแหล่
นานนานกิงเซี่ยงไฮ้อู่ฮั่นเนี่ยของซุนกวน
เออ อันเนี้ยซุนกวนหมด
อ่า
อืม
ส่วนเล่าปีเนี่ยจะอยู่ทางตะวันตก
เสฉวนใช่
ทางเสฉวนใช่
เสฉวนอ่าส่วนทางโจโฉ
อยู่ทางเหนือ
ปักกิ่ง
ฮะ
อ่า
นะซีอานแถวนั้น
ครับ
เออเซี่ยงไฮ้เนี่ยในอดีตก็คือนี่แหละเป็นหนึ่งในสามก๊กท่านผู้ชมฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
อืม
ไอ้ยุคเซี่ยงไฮ้เนี่ยชุดมันจะเป็นยังไงพี่ผมจะได้หาชุดถูก
เอ่อ
มันจะมีด้วยกันสองแบบ
อินเดียนาโจนภาคสอง
ฮะมันไปเกี่ยวกัน
ชุดที่มันยาวๆอ่ะพี่
เออเออ
ยังไง
ม้าใช่ไหม
เออเออ
ที่ผู้ชายใส่มันยาวๆอ่ะ
อ๋อคล้ายๆ
ก็คือ
นี่คุณเอ๋ใส่แล้วเท่
ห่วง คล้ายๆห่วงเฟยหงใช่ไหม ยุคเดียวกันป่ะที่เป็น
แต่มันเป็นสูท
เดี๋ยวก่อนมันจะมีด้วยกันสองอย่าง
มันเป็นสูทยาว
นี่สนทนาออกรถมากแล้วยืนเลยอ่ะ
คือ เดี๋ยวก่อนมันมันจะมีอยู่กันสองอย่างอย่างหนึ่งก็คือตามแบบฝรั่งเลย
อ่า
ก็คือจะใส่สูท
เป็นเป็นแบล็กไท
อ่าเป็น black tie แล้วก็เอา scarf ยาวๆมาพาดอย่างนี้
อ่า
อ่
นึกออกใช่ไหมแล้วก็
อ่าอ่า
า
ถือไปเปยอะไรก็ว่ากันแล้วแต่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นจีนแท้ๆโดยที่ไม่ตามยุคนั้น
อ่า ไม่ตามฝรั่งอ่ะ
ก็จะเป็นเสื้อเสื้อเสื้อคอจีนใช่ไหมคะแขนยาวแล้วก็เป็นตัวเนี่ยยาวแล้วก็ผ่าข้างๆขึ้นมา
อืม ชายยาว
อืม
อ่า
เออผ่าข้างๆฮะ
ฮะผู้ชายมีผ่าข้างด้วยเหรอ
มันนุ่งกางเกงไง
เออ
มันเป็นตัวหลวมๆ
นึกออกไหม
ผมยังนึกไม่ออกผู้ชายผ่าข้างแต่
มีมันผ่าเพราะมันจะได้เดินได้ไม่งั้นถ้าไม่ผ่าแล้วมัน
อื
มันเป็นชุด
ก็เดินมันวิ่ง
ม
ชุดคลุม
ไม่ได้
คือ
ยาว
สิ
ชุดที่พี่มาพูดเนี่ยผมนึกถึง
อืมชุดคลุมยาว
ชุดคลุมยาว
ชุดของหวงเฟยหงเพราะเข้าใจว่าหวงเฟยหงก็เป็นยุคนั้นยุคเดียวกันยุคที่ฝรั่งบุกหวงเฟยหงเนี่ยเป็นยุคที่ฝรั่งบุกจีน
ไอ้นั่นเก่าไป แต่พอมายุคเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นี่เริ่มทันสมัยแล้วนะ
ใช่ทันสมัยขึ้นแล้วมันจะใช้ไม่ได้เป็นผ้าใหม่ขนาดนั้นอาจจะเป็นผ้าปังหลินผ้าปังลิ้นเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ก็ส่วนมากก็จะเป็นซิลก็จะมีแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าสมมุติว่าไปตอนฤดูใบไม้ผลิอย่างเงี้ยก็ต้องมีสกาฟด้วยนะของผู้ชาย
อ่า อ่าเออ อืม
แบบไม้
พาด
โอ้โหเท่เลย
รวบ
ยาวๆ
แหละ
อืม
ลงมา
เท่เลย
อืม
เท่มากอย่าลืมหมวกต่อให้คุณใส่เป็นฝรั่งหรือใส่เป็นจีนต้องมีหมวก
ต้องมีหมวก
หมวกอ๋อเออใช่ในยุคนั้นต้องสวมหมวูก
ถ กต้องมีหมวกแล้วก็ผู้หญิง
เออ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ต้องถึงขนาดไปหาซื้อไปตัดเปิดกันแบบ
ดิฉันเชื่อว่าเขาเนี่ยเตรียมไปหมดแล้วเรียบร้อย
<laughs> ไม่ทันเลยใช่ไหม
ไม่ลูกทัวร์ดิฉันมาเจอดิฉันบอกว่าเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย
เตรียมมาแล้วโอ้โหพร้อมมาก
ผู้หญิงเนี่ยเป็นกี่เพ้ากี่เพ้าเนี่ยนะคะก็ก็คือก็ต้องเข้ารูปใช่ไหม
แต่ของผู้หญิงก็ผ่าได้ใช่ไหม
อ่าแน่นอนผู้หญิงมันต้องผ่า
ต้องผ่ามาถึงนี่เลยไหมพี่
มันจะผ่าถึงไหนก็แล้วแต่
ไม่คุณ คุณจำหนังกังฟูไม่ได้เหรอก่อนที่เขาจะชกกันเขาจะผู้ชายจะรวบ
คุณจะ
เออเออใช่
เออเพราะมัน
อ่
ใช่
เป็น
า
อ๋
มันเป็น
จะได้เตะ
อ่า
ชุดยาวไง
ได้
อันนั้นน่ะ
อใช่ใช่ใช่
ข้างในอย่านุ่ง
ชุดแบบนั้น
ใช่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 แล้วเขาเขาจะ
กางเกง
เออ
รวบแล้วเขาก็จะวาดขา
ใช
ใช่
อ่า
นั่นแหละ
่
โอ้พี่ม้านี่งานหนักเลยนะเนี่ยสองร้อยกว่าคนเนี่ยประกวดเนี่ย
ชุดแบบนั้น
ประกวดอุ้ยเขาจะประกวดกันทุกคนเลยเขาจะประกวดกันทุกคนเลยเหรอคะ
แล้วพี่เป็นกรรมการนะ ผมว่าผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เราประกาศล่วงหน้าไงเพราะ
นะประกาศล่วงหน้าแล้วเราไม่ต้องห่วง
ตอนเราไปแม่น้ำไรคราวที่แล้วเราไม่ได้ประกาศล่วงหน้า
โอ้โหไม่ได้ประกาศแต่ก็ยังเตรียมพร้อมกันหมดสุด
เห็นไหม
ครับ
ฤทธิ์สุดเดชแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าในฤดูนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะมี fur ห่มได้นะสำหรับผู้หญิง
อืม
อืม
อ่ามี fur
อืม
อืมอืม
ห่มได้มี fur อพาดพาดพาดลายห่มมิ้งห่มอยู่กับกี่เผาได้อย่าลืม
โหเนี่ย
เพราะว่ามันต้องเรียนแบบฝรั่งไง
เห็นภาพไปนะ
แต่เป็นชุดผู้หญิงแบบฝรั่งก็ได้ใช่ไหมยุคนั้น
นึกออกแล้วใช่ไหม ชุดผู้หญิงแบบฝรั่งมันจะเป็นแกสบี้ไม่สนุกหรอก ไม่สนุก เราต้องเป็นแบบ
เออ
ต้องเป็นกี่เผา
เป็นกี่เผาถึงจะสนุกว่าจะสั้นจะยาวได้หมด
เป็นจีนจีนเป็นจีนจีน
ฮะก็ที่บอกอ่ะอินเดียนาโจนภาคสองอ่ะ
อืม
ตอนที่อินเดียนาโจนอยู่ที่เซี่ยงไฮ้อ่ะ
อืม
แล้วก็แฟนเขาเนี่ยใส่ชุดกี่เพ้าเต้นเห็นไหม
อ่า อ่า
อืม
นั่นแหละอยู่ในไนท์คลับที่เซี่ยงไฮ้นั่นแหละชุดนั้นเลย
อืม ใช
แล้วกี่เผาถ้าจะให้ดีต้องผูกจุกสองข้าง
นึกออกไหม่เนี่ย
ผูกจุกสองข้างมันจะได้แบบ
คุณจะเป็นนาจาเหรอ
อ้าว
อาจจะมีคนทำก็ได้นะทำเป็นเล่นไปนะ
ผู้หญิง
เมื่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะผมจับลอนทำเป็นแบบฝรั่งอะแกสบี้
อ๋อลอนเปียก
ถูกอะไรเงี้ยลงทุน
อ่าหมดเบรกแล้วเห็นไหมคุยแป๊บเดียว
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
เอาไวจัง
เดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อ
อันนี้แหละครับบรรยากาศบนเรือก็จะสนุกสนานแบบนี้แหละครับ
มีหลวงจีนผู้จิ้งหลวงจีนเล่าซือท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อกวนอูแล้วพอกวนอูตายไงถูกตัดหัวไงวิญญาณของกวนอูแล้วก็ลูกไปปรากฏตัวให้กับหลวงจีนท่านนี้ไปขอให้หลวงจีนช่วยให้เอาหัวเนี่ยกลับมาให้หน่อยหลวงจีนรู้เลยได้ยินเสียงรู้เลยว่าเป็นกวนอู
อืม
ว่ามันก็เป็นกงเกวียนกำเกวียนตอนที่ท่านฆ่าประหัตประหารขุนพลที่ไปฝ่าหกด่านห้าขุนพลไปฆ่าโจโฉเนี่ยขุนพลโจโฉเนี่ยเขาก็ไม่เห็นวิญญาณมาเรียกร้องอะไรเลยตอนนี้ท่านก็ถูกฆ่าท่านก็ต้องรับผลกรรมไป
อ่าฮะ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองของ Top of the World นะครับ
ครับ
ทั้งสี่ท่านคือแขกรับเชิญที่ เปิดเผยแล้วในขณะนี้
และยังมีไม่เปิดเผยอีก
และยังมีไม่เปิดเผยอีกนะ
โอ้โห
มีมี
ครับ
มีเปิดครึ่งครึ่งกลางๆอยู่คนหนึ่ง นี่นี่ขนาดกี่เผานะ คนนั้นเนี่ยจะประกวดอะไรเดี๋ยวถามก่อน
ใคร
คุณสนธิยานชื่น
ใคร
ไปด้วยพี่ต้อยเหรอ
ฤทัยในธรรม ไปด้วย
อันนี้เปิดแล้ว
เอาเหรอ
โอ
เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่
้
เหรอ
ครึ่งกลางแล้วพี่
เออแล้วแกจะประกวดอะไร
พี่เห็นพี่ต้อยแกจะไปร้องเพลงนะ
เอาเหรอ
แต่ก็จะออกแนวเพื่อชีวิตนะผมว่าต้องให้แกไปอยู่อีกชั้นหนึ่งนะ แกจะไปทางเพื่อชีวิตนะ
ไม่แต่ถ้าเกิดพี่ต้อยแกแต่งตัวเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็อาจจะเข้า
เออ
ไม่เหมือน
นะ เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้แบบ
มาจากนครศรีเนี่ยนะ
นครศรีธรรมราช
ผิวแกก็ไม่ได้นะเออนี่ไม่นี่อันนี้ไม่ได้เหยียดผิวนะ
แกจะแต่งเหมือน แกจะแต่งเหมือนออกรายการป่ะ ใส่ข้างบนใส่สูงส่วนข้างล่างใส่กางเกงขาสั้น
อย่างนั้นก็ได้ เอาพี่ต้อยไปด้วยนะโอ้
อ่าไป
อ๋อ
โห
ต่อย
เลยฮะ
ฉะนั้น
ไปด้วย
อุ้ย
เรื่อง
ไปด้วย
ตายแล้ว
ราวทางการเมืองเบื้องลึกเบื้องหลังกว่าจะไปถึงวันนั้นน่ะยี่สิบ
น่าจะสนุก
อ่า
แปดตุลาคมอ่ะก็ถามแกก็แล้วกันเออ
ครับ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ยี่สิบแปดตุลาคมนี่ทักษิณอยู่คุกอยู่กี่เดือนแล้วอะ
ฮะ
สิงหากันยาตุลาสองเดือนครึ่ง
มาแน่ใช่ไหมสิบสิงหาเนี่ย
แม้อยากถามอย่างนี้เหมือนกัน
ที่พูดอย่างเงี้ย
มาแน่ใช่ไหม
ผมกลัวว่าจะเป็นคุกทิพย์อะ
เออก็นับไปสิ คุณไปแซวเขานะ
คุณอย่าไปพูดนะนั่นเดี๋ยวเป็นเกสพิเศษนะ
เออ
ใคร
พี่มาอุ้ย
ผมทักษิณไปแขกรับเชิญเออใช่เพราะว่าในทริปเนี่ยเรายังปิดไว้อีกชื่อหนึ่งนะ
มันเรามีสามก๊กไง <laughs> เอาต่อแบบพูดสะดุดเลย
<laughs> ก็ทักษิณมาทีนี่วงแตกเลย
เออ
นะครับ
ก็ก็แลกเปลี่ยนความเห็นกัน
ฮะ
นะแลกเปลี่ยนความเห็นก็คือเราพวกเดียวกันนะใช่ไหมไม่ว่าจะอยู่ก๊กไหนก็ตามแต่เราก็พวกเดียวกัน
ครับ เรารักชาติเหมือนกัน
อ่าเรารักชาติเหมือนกัน
เราคนคอเดียวกันไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
ถูกต้อง
คือสองร้อยคนก็จริงเนี่ยแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีความคิดคล้ายๆกันแล้วก็มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกัน
อ่า ใช่อย่างที่เขาบอกว่าคำพูดของสุมาอี้เขาบอกว่าชนะใจฮ่องเต้เนี่ยได้เป็นขันทีชนะใจขันทีได้เป็นเจ้าแคว้นชนะใจเจ้าแคว้นได้เป็นอำมาตย์
นะครับ
แต่ถ้าเกิดใครชนะใจประชาชนเนี่ยได้เป็นฮ่องเต้
อืม
สูงสุดก็คือเราต้องชนะใจประชาชนใช่ไหมพระราชาเนี่ยคือผู้ที่ประชาชนรัก
ครับ ฮะ
ถึงได้เป็นพระราชาได้เป็นฮ่องเต้
ครับ อืม
เราก็พวกจงรักภักดี
พักดี
ครับ
ครับ
ต่อสถาบันใช่ไหมเราพวกเดียวกันเราจะลงเรือลำเดียวกัน
ฮะ ครับ
ไปแล้วคุยกันในคอเดียวกันสนุกสนานกันไป
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็
แลกเปลี่ยนความเห็นกัน
จะมีเรื่องราวมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะพอพี่ม้าพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยผมยังนึกถึงเออเดี๋ยวผมต้องไปหาช่างตัดเสื้อละ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวจะต้องไปตัดมา
ต้องไปตัดมานะ
แล้วผมมีสิทธิ์ประกวดไหม
อย่าเลย ช่วยโก่งคอด้วยกันเถอะฉันคนเดียวไม่ไหว
เออพี่นึกดูสิสองร้อยกว่าคนเนี่ย สองร้อยกว่าคนเนี่ยผมว่าแต่งสัก ห้าเออแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้
มัน
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าเกิน
ดิดิฉันว่าเกินคราวที่แล้ว
มัน
เกิน
เรายัง
มันไม่มีใครไป พูดแข่งกับพี่หรอกเพราะว่าพี่อ่ะเหมือนมีสคริปต์แล้วใครจะไปบรรยายได้ คนอื่นไปบรรยายเดี๋ยวก็โดนเคลี้ยง
ไม่นะพี่ร้อยคนอัพนะ
ใช่ใช่แต่เวลาบรรยายนึกออกไหมตอนที่แม่น้ำรายอ่ะ
โอ้โห อ่า
คนนั้นมาจากประกวดมาจากนั้น
คือบอกได้หมดเลยนะว่าผ้าเป็นผ้าอะไรมาจากไหนทอที่ไหน
เออ
มาจากสาแหรกไหนยังบอกเลย
เออ
ใช่
ถ้าเกิดใครไปพูดแทรกนะ
มันมาก
ว่าติดขัดอ่ะนักพากย์ภาคสะดุดไม่ได้
สะดุดเลย
ไม่มีทางพูดแทรกได้เลยพี่มา
ไม่มีทางสนุก วันนั้นหัวเราะกันจนน้ำหมากกระเด็น
สนุกมาก สนุกมาก
เออจะบอกให้
ก็ถ้าดึกๆนะฮะเราก็จะมีเรียนคณิตศาสตร์คิดในใจ คณิต
มีร้องเพลง
เอาร้องเพลง
มีร้องเพลงคณิตศาสตร์
อ๋อไม่ได้มีได้มีเสียกันนะ
มีร้องเพลงนะฮะ
ไม่ ไปถึงที่นู่นน่ะมันก็ต้องไพ่นกกระจอกดิ
โอ้โหใครจะเล่นเป็นอ่ะ
แล้วไปเมืองจีนอ่ะ
มันยากนะ
มีหมากรุกมีหมากรุก
มีหมากรุกมี
มีหมากรุกอ่า
ที่ทะเกิงต้องเตรียมหมา
หมากรุกจีน
มีหมากรุก
กรุกไปเตรียมหมากรุกใช่ไหมฮะ
อ่ามีหมากรุกให้
เตรียมหมากรุกไปแล้วก็เราจะอยู่ในเรือนะส่วนหนึ่งแล้วก็ขึ้นบนบกอ่าขึ้นบนบก
ครับ ครับ
เรื่องเรื่องที่พักเรื่องร้านอาหารเป็นไงบ้างตอนนี้เตรียมการ
คือบนเรือเนี่ย ห้องอาหารบนเรือมันมีเยอะอยู่แล้วมันเรือรองรับคนถึงประมาณหกร้อยคนเราไปแค่สองร้อยกว่าคนเพราะฉะนั้นในเรือเนี่ยสบายมาก
อืม ครับ
โรงแรมอื่นๆที่เราไปกันเนี่ยห้องอาหารเราก็เรียกได้ว่าแทบจะเหมาส่วนตัวกันเลยแทบทุกที่แล้วห้องอาหารที่จีนก็จะใหญ่ๆหมด
อืม อืม อ่า
เราทุกเมืองที่เราไปเพราะเราอยู่ครึ่งหนึ่งของครึ่งแรกของทริปเนี่ยเรานอนในเรือพอครึ่งหลังเราก็จะเดินทางทางบกนะครับอยู่ในครึ่งหลังเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในกวนของของซุนกวนใช่ไหมครึ่งหลัง
อืม อ่า
เราก็จะเดินทางทางบก
อืม
โรงแรมทุกโรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมใหญ่เราอยู่โรงแรมเดียวกันหมดครับมันการจัดการเนี่ยก็จะเราจะไปด้วยกันทั้งหมดเก้ารถบัส
ครับ
โอ้โห
ก็จะเป็นการจัดการเหมือนเก้าทัวร์ไปด้วยกันน่ะคือไม่ต้องห่วงว่าจะแบบเฮ้ยจะจัดการได้ไหมคนเยอะไหม
อ่า ใช่
คือเรือเนี่ยเราใช้เรือเป็นเหมือนโรงแรมแต่เวลาเราแยกกันเที่ยวเนี่ยแต่รถบัสต่างคนต่างจัดการกัน
อืมอืม พี่ม้าต้องเวียนไปครบเก้าคันนะ
คราวที่แล้วห้าเนาะยังเวียนได้โอ้โหนี่เพิ่มมาอีกสี่เก้าจะเวียน
อีกเก้า
ครับ
ไหวไหมเนี่ย
ต้องเวียนให้ครบเก้าคันนะ
เก้าคันแบ่งเป็นสามก๊ก
ใช่ไหม เออสามสามสาม
สามสามสาม
สามสามสามคือเราจะมีแขกดูแลทั้งเก้าคัน
เออ
ครับ
สลับสับเปลี่ยนคือแต่ละคันจะเจอพวกเราเนี่ยครบทุกคนถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับ
อ่าหลักอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ครับ
เออ
ก็ไปช่วยดูแลกันนะครับเพราะว่าไปเก้าคันเนี่ยถึงแบ่งจะเป็นสามก๊กแต่สุดท้ายก็พวกเดียวกันหมดอ่ะ
แน่นอน อืมผมเนี่ยตื่นเต้นที่บอกไปเมื่อวานเนี่ยตื่นเต้นที่จะไปดูวัดที่วิญญาณกวนอูปรากฏตัวซึ่งมัน
อ่า
ครับ
มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์แล้วผมก็ตื่นเต้นที่พี่ทะเกิงมาคุยไงไปดูโชว์ของเขาที่ พื้นเวทีมันอะไรอ่ะ
มันหมุน
เวทีเวที
มันหมุนได้
อ่า
มันหมุนตาม
แล้วมันไม่ใช่เวทีเล็กๆนะ มันใหญ่มากแล้วมันหมุน
อ่า
แล้วเหมือนกับเราอยู่กลางแม่น้ำอ่ะใช่ไหม โอ้โหนี่ผมตื่นเต้นยังนึกภาพไม่ออกเลยนะ
คือเวทีเนี่ย คือเวทีคือเวทีแบบนี้นะแต่มันเอาน้ำใส่เข้าไป
เอาเหรอฮะ
เอาน้ำใส่เข้าไปเพื่อให้การแสดงทั้งหมดเนี่ยอยู่บนพื้นน้ำ
อืม
ตอนที่เขาควบม้าเนี่ย ควบม้าเพราะว่า
วิ่งไปบนน้ำ
โชว์ชุดเนี้ย
มันก็จะมีน้ำกระจาย
แล้วก็
คือโชว์ชุดเนี้ย แสดงบนหลังม้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแสดงอะไรก็ตามเนี่ยม้ามันจะควบอยู่บนพื้นน้ำ
แล้วเราอยู่ตรงไหน
เราจะนั่งอยู่แบบนี้นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ สมมติว่าเป็นอัฒจันทร์นะแล้วอัฒจันทร์สมมติว่าฉากหนึ่งจะอยู่อย่างเงี้ยเราจะอยู่อย่างเงี้ยพอฉากหนึ่งมาเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่ม้าเนี่ยจะควบจากตรงเนี้ยเพื่อไปกำแพงวังวังจะอยู่นู่น
อัฒจันทร์เราก็
เราจะตามม้าไปเลย
อัฒจันทร์จะหมุนไป
มันหมุน
ม้าไปก็จะเห็นกำแพง
ด้วย
มันหมุนไปด้วยเลยเห
มโหฬาร
สุด
หมุน
รอ
ยอดไหม
ไปด้วย มันจะหมุนไปด้วย
คุณพระ
แล้วก็
ทำอะไรยิ่งใหญ่ไปหมด
วังนั้นน่ะไอ้ฉากนั้นน่ะมันจะเท่าของจริง หมายความว่า ไอ้ขุนพลที่นั่งบนม้าจะต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นไป
โห
โอ้โห สุดยอดนะ
แล้วมันอลังการผมว่า
ยิ่งใหญ่มากนะ
ผมว่า แล้วมันจะเป็นโชว์ที่คนไทยเนี่ย อินที่สุดแล้วเพราะมันเรื่องสามก๊ก
อืม
นะฮะ
อืม
โชว์อย่างอื่นๆเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องที่คนไทยอาจจะยังไม่ไม่คุ้นเคยมาก
อ่า
เหมือนอย่างทิเบตอย่างเงี้ยก็เป็นโชว์เจ้าหญิงเหวินเฉินใช่ไหม
อืม
ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องมากนัก แต่ถ้าเป็นสามก๊กเนี่ย
เราใกล้ชิด
เราใกล้ชิดเลย
เราใกล้ชิด
แล้วฉากที่เท่ที่สุดเนี่ยก็จะมีหลายฉากอย่างเช่นฉาก กวนอูขี่ม้าออกมาแล้วก็มีอุโมงค์แสงเลเซอร์อย่างเงี้ยโอ้โหมันแบบ
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยยอมรับว่าตื่นเต้นมากคือผมไม่เคยไปไงท่านผู้ชมนะแต่ว่าพี่ตะเกิงชุดนี้ก็ไปมาแล้ว
สุดๆดี ขอฝนอย่าตกไปปักตะไคร้ให้หน่อยก็แล้วกัน
เหรอฮะอ่ะปักตะไคร้ก็ต้อง
ตอนนั้นมันไม่น่าตกอะมั้งฤดูนั้นนะจะตกไหม
ครับ
คือช่วงที่เราไปโอกาสที่ฝนตก
ตกตอนนี้นะ
ตอนนี้
จะน้อยหน่อย
นะ
น้อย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 
นะครับแต่ว่า
เออ
น้อยละ
จะบอกว่าไม่ตกเลยนี่ก็ยากเพราะว่าเราไม่สามารถพยากรณ์ได้
แต่ไม่เป็นไรเราไปดูที่ทิเบตแต่หิมะยังตกเลย
เออแต่ก็สนุกดีนะ
สนุก
อ่า
อืมอืม
ที่พูดถึงสายมูเนี่ยจะอยากรู้ว่า
หัวเปียกอ่ะ
เมื่อกี้คุณกนกพูดไปแล้วว่าที่ที่วิญญาณ
ใช่วัดวัดเอ่อวัดน้ำพุหยก
น้ำพุหยก
มาปรากฏตัวยังไงฮะ
อี้อี้ฉวนซื่อนะมีหลวงจีนผู้จิ้งหลวงจีนเล่าซือท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อกวนอูแล้วพอกวนอูตายไงถูกตัดหัวไงวิญญาณของกวนอูแล้วก็ลูกกวนเป่งใช่ไหมไปปรากฏตัวให้กับหลวงจีนท่านนี้ไปขอหัวไปขอให้หลวงจีนช่วยให้เอาหัวเนี่ยกลับมาให้หน่อยวิญญาณนะหลวงจีนบอกว่าหลวงจีนรู้เลยได้ยินเสียงรู้เลยว่าเป็นกวนอู
อืม
ว่ามันก็เป็นกงเกวียนกำเกวียนตอนที่ท่านฆ่าประหัตประหารขุนพลที่ไปฝ่าด่านห้าขุนหกด่านห้าขุนพลไปฆ่าโจโฉเนี่ยขุนพลโจโฉเนี่ยเขาก็ไม่เห็นวิญญาณมาเรียกร้องอะไรเลยตอนนี้ท่านก็ถูกฆ่าท่านก็ต้องรับผลกรรมไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซึ่งต้อง
แล้วก็วิญญาณของกวนอูเนี่ยอยู่ที่วัดนี้เนี่ยอีกสามร้อยปีต่อมานะผมดูจากหนังสืออีกสามร้อยปีต่อมามีหลวงจีนอีกชุดหนึ่งไปนะวิญญาณกวนอูกับลูกเนี่ยก็ปรากฏตัวบอกว่าจะมาดูแลเพราะพิสูจน์ได้ว่าหลวงจีนชุดเนี่ยก็เป็นชุดที่เป็นหลวงจีนจริง
ใช่ กลับชาติมาเกิด
ๆเออเหลือเชื่ออีกสามร้อยปีอ่ะ
แต่ถ้าอ่านในหนังสือนะปาฏิหาริย์กวนอูเนี่ยเกิดทันทีที่กวนอูเสียชีวิตนะ
รีบองป่ะ
เออไม่ไม่ใช่หมายความว่าคืออยู่ในหนังสือเนี่ย
อ่า
กวนอูมีปาฏิหาริย์มาโดยตลอด
อืมอืม
แม้กระทั่งตอนที่เล่าปี่จะเสียเนี่ยก็กวนอูกับเตียวหุยก็มาหัวขาดมายืนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าคือกวนอูเสียก่อน
อืม
อ่า
แล้วก็เตียวหุย
ใช่
แล้วก็ค่อยเป็นเล่าปี่
ใช่แต่ตลอดเรื่องเนี่ยมันจะมีเรื่องหลังจากที่กวนอูตายไปแล้วเนี่ย กวนอูนี่ก็เหมือนพระเอกฝ่ายบู๊อะตายไปแล้วเนี่ยนะชีวิตหลังความตายคือมาปรากฏจนกระทั่งมาเรื่อยๆนะมา
ยังมา
อืม
ในลักษณะวิญญาณ
ปกป้องลูกของ เล่าปี่อยู่
และในหนังสือเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าลิลิบองอ่ะที่เป็นของซุนกวนคนที่เผด็จศึกกวนอูได้เนี่ย ในงานเลี้ยงเนี่ยอยู่ๆก็ล้มลงแล้วขาดใจตายนะฮะ
อ่า
เขาถือว่าวิญญาณของกวนอูเนี่ยเข้าไปเข้าไปหักอะไรในชิ้นส่วนภายใน
<laughs> นั่นแหละก็คือ
มันขนาดนี้เลยนะ
คือวิญญาณกวนอูนี่อยู่ในหนังสือแล้ว นะ
ก็เป็นก็เป็นขุนพลคนเดียวเนี่ยที่ที่สุดแล้วปัจจุบันนี้กลายเป็นเทพ
ครับ
อืม
นอกนั้นไม่มีใครเป็นเทพ
ที่หน้าแดง
หน้าแดงๆ
ผมว่านะมันมีหลายจุดอย่างจุดที่ที่เห็นแต่หัวกวนอู ตอนที่ตรงศาลเจ้ากวนอูที่ฝังร่างนะ
อืม
เขาจะสร้างเป็นหัวกวนอูขึ้นมาเป็นหัวทองแดง
อืม
ผมว่าตรงนั้นเนี่ยสองร้อยคนต้องลูบกันแบบ
นี่แหละ
คือรูปแล้วมีต้องขออะไรพี่ตะเกิง
ก็ขอสุขภาพขอความโชคดีมันจะมีจุดให้ลูบเนี่ยเยอะเลยนะ
ๆนะฮะ
คือลูบเข้าไปก็เห็นแต่เป็นทองเหลืองอ่ะคือสะอาด
ท่านผู้ชมคิดดูว่าเราจะไปในสถานที่ที่ฝังร่างกวนอูใช่ไหม
ครับ
ใช่
เมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนเราจะไปที่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
โอ้โหเหมือนอย่างเราปัจจุบันเนี่ยเวลาเราไปไปหมู่บ้านบางระจันเนี่ยเรายังรู้สึกใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่หมู่บ้านบางระจันหรือวะที่เคยรบกับพม่าเราเวลาเราไปสุโขทัยอ่ะโอ้นี่คือวังของพ่อขุนรามคำแหง
อืม
แต่นี่เรากำลังจะไปศาลเจ้าหรือว่าเราจะไปที่ที่รบกันเมื่อหนึ่งพันแปดร้อย
ครับ
ปีก่อน
ครับ
ครับ
ไปศาลเจ้ากวนอูนะวันที่เราไปเนี่ยผอ.การท่องเที่ยวของเมืองตังหยางเนี่ย
อืม
มาเองนะ
อืม
แล้วบอกว่าให้ดูบน เนินดินเนินดินเนี่ยฝังร่างจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมให้ดูต้นไม้
อ่า
เขาบอกต้นไม้ก็ไม่มีหัว
หมายความ
เพราะว่าต้นไม้เนี่ยหมายว่าพอมันขึ้นไปเนี่ย
แต่ว่า
มันเป็น
มันโค้งลง
มันไม่เป็นยอดขึ้นไปอย่างนี้
มันไม่เป็นยอดขึ้นไปมัน มันโค้งลงหมด
ฮะ
เขาเลยบอกว่าหัวก็ยังไม่มีต้นไม้ก็หัวไม่มี
โอ้โห
ต้อง
คือคำบรรยายเนี่ยมันทำให้เรา
คล้อยตาม
เอ อแล้วต้นไม้ก็เป็นอย่างนั้นจริงคือพอขึ้นไปมันโค้งลงหมด
ใช่ไหมฮะ เป็นต้นไม้จริงๆเลยใช่ไหม
เป็นต้นไม้จริง
แล้วทุกวันนี้เนี่ยร่างกับศีรษะกวนอูก็ยังฝังอยู่คนละที่กัน
คนละที่
เพราะว่าเขาถูกตัดศีรษะแล้วก็ถูกส่งไปอีกเมืองหนึ่งเพื่อเอาไปให้กับโจโฉ
ใช่ใช่
เขาก็ไม่ย้ายมาที่เดียวกันนะ
เขาไม่ย้าย
เขาถือนะ
ถือ
คือประวัติศาสตร์เคยเป็นอย่างนั้นนะ
ฮะ
ครับ
ก็ให้อยู่ตรงนั้นไปนะ
ที่นี่ก็เลยต้องสร้างหัวจำลองขึ้นมา
เออ
เป็นหัวจำลองขึ้นมาแล้วก็
ตรงที่ฝังร่างถูกไหม
คือพอเข้าไปเนี่ยเราเห็นกวนอูเป็นเป็นรูปปั้นด้านหลังกวนอูเนี่ยก็คือสุสาน
อืม
เขาจะสร้างหัวเนี่ยให้มองไปที่สุสาน หน้ากวนอูเนี่ยจะมองไปที่ร่างตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยคอนเซ็ปต์เขาดีมากนะคือให้เห็นว่า
อ๋อ
หัวอยู่ตรงนี้แล้วมองไปที่ร่างตัวเองซึ่งอยู่ในหลุม
แล้วท่านจะไม่ไปเหรอท่านผู้ชมฮะเราไหว้ศาลเจ้ากวนอูในบ้านเราไม่รู้กี่ที่แต่เรากำลังจะไปศาลเจ้ากวนอูที่ร่างท่านอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะ
ใช่ ครับ เป็นที่ original
ใช่ใช่
เออเป็นที่
อ่ะ
original อ่ะแล้วเราจะไม่ไปเลยฮะ
ฮะ ครับ
โอ้โหแม่
ตอนนี้โอกาสเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะว่า เหลือเพียงแค่ไม่กี่ที่สำหรับท่านที่ยังตัดสินใจอยู่ยังลังเลอยู่เนี่ยคือไปทริปอย่างนี้เนี่ยไปกับใครก็ไม่เหมือนไปกับเรา
อืม อ่า
เพราะว่าเราศึกษาเส้นทางคือตอนนี้เริ่มมีหลายทัวร์เลยนะคุณกนก
ครับครับ
จัดตามรอยสามก๊กขึ้นมาบ้างแต่ว่ามันไม่มีทางเหมือนหรอกครับเพราะว่าเราเจาะลึกแล้วที่สำคัญคือไปกับคนคอเดียวกันเนี่ยเรากล้าพูดในทุกเรื่อง
ตามรอยสามก๊ก อืม อืม อ่า
แต่ไปคนอื่นเนี่ยไม่กล้าเอาสามก๊กมาเปรียบเทียบกับการเมืองไทยหรอกนะครับ ก็
เออ
วันนี้นะครับเราก็มาเชิญชวนกัน
ไป ไปทริปนี้ได้กินห่อหมกด้วย
เอาสิ
ทำห่อหมกนะ
ได้นะ
ขายดีอยู่นะ
ได้นะ
เออทำห่อหมกสักมื้อหนึ่ง
ได้นะ เมื่อคราวที่แล้วอ่ะจะเตรียมกันน่ะแล้วไม่ทันอ่ะมาบอกช้าไปคราวนี้มีเลย
อืมอืม
สำหรับสองร้อยเจ็ดสิบคนนะครับ
ที่พี่ม้าคิดดีๆนะ
รวมสตาฟด้วยสามร้อยคนนะพี่มา
พี่ม้าคิดดีๆนะสงสารคุณแม่
ได้เพราะวันหนึ่งก็ทำสื่อสามร้อยอยู่แล้ว
ดูอึ้งนะดูอึ้งอึ้ง
เออเห็นไหม
เดี๋ยวนึกนึกก่อนนึกต้องขอนึกนิดนึง
ขอโทษนะครับ พี่พี่ใช้ปลาอะไรตอนเนี้ย
ปลาช่อนอยู่แต่สำหรับคนไม่กินปลาเนี่ยแม่ก็ทำหมูด้วยนะ
ปลาช่อน
อันนี้เราไปกินหัวปลาช่อนแยงซีเกียงนะ
เก่งมาก
ได้เหรอ
ปลาช่อน
ที่ที่เขา
ในแม่น้ำแยง
ห่อหมก
มีเหรอที่เขา
ซีเกียง
ห่อหมกปลาช่อนแยงซีเกียง
มีเหรอปลาหัวปลาช่อนไปกินที่ยังซี
ครับ
นั่น
ไปเจอพวกเรากัน
เดี๋ยวได้กินแน่
ได้ครับอืม
สดๆนะครับในทริปนี้รีบโทรเข้ามาจองนะครับวันนี้ทั้งสี่คนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดี
สวัสดี
สี่
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
คนสามก๊ก
<laughs>